สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแพนเค้กงานเข้าทำก๋วยเตี๋ยวกินที่บ้านโดนถล่มยับทำไมไม่ใส่แมสก์จากกรณีสาวแพนเค้กได้โพสต์ระบุข้อความว่ารับอะไรดีคะสนุกสนานในบ้านเราเป็นทุกอย่างแล้วลูกค้าทิพย์ในขณะที่ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมในโซเชียลว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างรอยยิ้มและน่ารักในขณะที่ชาวเน็ตอีกส่วนก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าแมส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 และใส่แมสด้วยครับซึ่งอาจจะเป็นเพราะฝ่ายที่ถามเข้ามานั้นอาจไม่รู้ว่าสาวแพนเค้กนั้นไม่ได้ทำก๋วยเตี๋ยวขายจริงๆนั่นเองท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ